สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสงฮวงจุ้ยรองคิงครับ วันนี้ก็เช่นกันพูดถึงเรื่อง วิชาฮวงจุ้ยครับ เราจะพูดถึง เนี่ยเป็นบ้าน แล้วก็ข้างหลังเขาทำภูเขาเทียม หรือน้ำตก น้ำตกหรือภูเขาเทียมแล้วมันน้ำไหลออกจากภูเอ่อเอ่อน้ำตกหรือภูเขาเทียมลงมา อ่าอันนี้บ้านที่คนรวยเป็นบ่อยๆอ่า เพราะต้องทำภูเขาเทียมหรือน้ำตกแล้วน้ำไหลออกมา อ่าทีน่ะทีนี้นะน้ำตกหรือภูเขาเทียมนะแล้วที่มีน้ำนะ ในฮวงจุ้ยมีโคครับไม่ความอยู่หลังบ้าน ถ้าหลังบ้านเราเท่ากับว่า น้ำมา น้ำมาแทงหลังบ้านปะทะ มันจะทำให้ เจ้าของบ้านนะป่วย ป่วยแล้วก็ มีคนเล่นงานแทงหลัง อ่า ถ้ารวยถ้า รวยแล้วก็จะป่วยอ่าถ้ายังไม่รวย ไม่รวยก็เกิด เจอแต่คนเล่นงานเรา อ่าแล้วก็ เออเงินเสียหายอ่าจงไม่รู้ตัวก็แบบนี้ นี่ก็ชงป่วยจุ้ย น้ำชงหลังครับ